Engagement หรือความรักความผูกพันต่อองค์กรยังมีจริงอยู่หรือเปล่า วันนี้ครับถ้าถามหาเรื่องของความรักและความผูกพันในองค์กร มันยังมีจริงอยู่หรือไม่คำตอบก็คือว่าอยู่ที่ตัวบุคลากรครับ ว่าเขามีความรู้สึกของความเป็น entrepreneur หรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าตราบใดก็ตามครับที่เราไม่สามารถพัฒนาบุคลากร ให้เขามีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ หรือเป็นเจ้าของนะครับเหมือนกับที่ผู้บริหารเป็น ยากครับที่จะก่อให้เกิดคำว่า engagement ดังนั้นถามว่าวันนี้นะครับเราจะทำยังไงดีล่ะ ในการที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกผูกพันรู้สึกมีความรักนะฮะมีจิตสำนึกที่อยากจะทำอะไรเพื่อองค์กร แน่นอนองค์กรเองก็ต้องทำอะไรเพื่อพนักงานหรือบุคลากรก่อนเช่นเดียวกัน แล้วทำอะไรดีฮะ ง่ายสุดครับคือการสร้าง Happy Workplace ทำยังไงดีให้สถานที่ทำงานนั้นเป็นสถานที่ทำงานที่น่าอยู่นะครับ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกๆ ครั้งที่ฉันมาทำงานฉันมีความสุขเหลือเกินนะสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับที่เกิดขึ้นในองค์กรนั้นมันน่าอยู่อย่างแท้จริง และไม่ใช่เพียงเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่เราสามารถจับต้องได้จากบริบท แต่ยังหมายถึงคนทำงานร่วมกันด้วยทำยังไงดีล่ะให้เพื่อนร่วมงานนะครับมีมิตรไมตรีต่อกันนะฮะถ้าเขามีมิตรไมตรีต่อกันแล้ว ยังไงก็ตามครับความสุขมันอยู่รอบๆตัวเขา เมื่อความสุขมันเกิดขึ้น มันก็ก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพัน ผูกพันจากตัวบุคคล ผูกพันจากหน่วยงานจากฝ่ายจากต่างๆจนทั้งกลายเป็นความผูกพันต่อองค์กร ดังนั้นครับ หากคิดจะทำ engagement ต้องเริ่มต้นที่องค์กรนั้นต้องสร้าง Happy Workplace ก่อน แล้วรับรองครับว่าจะทำให้บุคลากรหรือพนักงานนั้น มีความรู้สึกว่าฉันแหละ คือคนคนหนึ่งที่จะทำให้บ้านหลังนี้เติมเต็มด้วยความสุขเช่นเดียวกันครับ